สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบกับผมเช่นเคยครับพลศรีวงศ์วรรณ ศูนย์ แปด หก สาม เก้า เก้า สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ พวกเรายังติดตามสถานการณ์ของไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อเช้านี้ผมได้ติดตามข่าวของประเทศฝรั่งเศสและโดย ท่านทูต ที่ อยู่ ที่ประเทศฝรั่งเศสโดยการสัมภาษณ์ของคุณสุทธิชัยหยุ่น ว่าสถานการณ์ที่ ฝรั่งเศส ค่อนข้างที่จะรุนแรง มาตรการต่างๆในการ ออกมาป้องกัน ให้ คนในประเทศของเขานั้นปลอดภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดขึ้น แต่ว่า รู้สึกว่า ความ ร่วมไม้ร่วมมือของชาวเมืองก็ยังน้อยอยู่ เนื่องจากว่าปริมาณของ แมสที่จะปิดปากปิดจมูก หรือว่าเจลสำหรับการล้างมือก็ค่อนข้างหายาก และประกอบกับ การที่ ความนิยมที่จะ ใช้แมสปิดปากปิดจมูกของชาวฝรั่งเศสก็ยังน้อยอยู่ นั่นก็เป็นสถานการณ์ที่ เรียกว่า พวกเรา อยากจะรู้ ข่าวความเป็นไปเป็นมาของโลกว่าเวลานี้เป็นอย่างไร ในขณะที่ประเทศในแถบยุโรปเช่นเดียวกันกับฝรั่งเศสอย่างเช่นอิตาลี หรือว่าทางตะวันออกกลางอย่างเช่นอิหร่าน ก็มีปริมาณของคนติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น มีคนเสียชีวิตเป็นร้อย ซึ่ง ถ้าคิดเปรียบเทียบกับประเทศไทยเราก็ถือว่าประเทศไทยเรา ค่อนข้างที่จะน้อยมาก มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจจะเป็นเพราะ เรา ตรวจค้นหรือว่าคัดกรอง ประชาชนจำนวนมากพอหรือเปล่า ตรงนี้ก็คงจะต้องได้ ลอง ติดตามข่าวสารดูแล้วกันนะครับว่าสถิติที่เรามีผู้เสียชีวิตเพียงหนึ่งราย และก็มีผู้เจ็บป่วย แล้วก็หายจากไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ไปบ้างแล้วเนี่ยมีไม่มาก เหมือนกับข่าวของ ทั่วโลกที่เกิดขึ้น ในขณะที่ประเทศจีนนะครับก็ มีปริมาณของการเสียชีวิตและก็ตรวจพบไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นลดลงหรือว่าไม่เพิ่มขึ้น ถือว่าเป็นการคุมสถานการณ์ได้ ในขณะที่ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ก็เดินทางไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนในเมืองอู่ฮั่นอย่างที่เราเห็นในคลิปข่าว ก็รู้สึกประทับใจ จากการที่ ท่านไม่ ได้มี ผู้ติดตามล้อมหน้าล้อมหลังอะไรเป็นจำนวนมาก ไป ใน สถานที่ที่มีประชาชนอยู่ กันบนตึก นะฮะพอเห็น ผู้นำของเขาก็ ส่งเสียงตื่นเต้นถ่ายคลิปออกมานะถ่ายมาจากบนอาคารนะครับก็เห็น การติดตามของผู้นำนะมีคน ไม่กี่คนเองนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความงดงามของภาพผู้นำระดับโลก ที่ มีอิทธิพลทั้งในแง่ของการค้าหรือว่าการลงทุนหรือในด้านอื่นๆนะฮะ กับชาวโลกเกือบจะ เกือบจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว เป็นภาพที่ ทำให้เห็นว่า วิกฤตเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นผู้นำเป็นจุดสำคัญในการที่จะทำยังไงให้พี่น้องประชาชน ในประเทศของตนเองนั้น ให้ความเชื่อถือให้ความไว้วางใจ ให้ความ เคารพ ตรงนี้เป็นเรื่องของการบริหารจัดการความรู้สึกของพี่น้องประชาชน ที่ลึกล้ำจริงๆ ไปดูที่ประเทศเวียดนาม เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราล่าสุดนี้ก็ยังคง ตามหาบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องหรือว่ามีส่วนที่ได้ร่วมกิจกรรมหรือร่วมเดินทาง กับ สาวน้อยสองคนนะครับก็คือเป็นสาวไฮโซนะลูกของนักธุรกิจใหญ่ ใน ฮานอย ซึ่ง เท่าที่เราได้ยินได้ฟังมาก็คือเป็นผู้ที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องของโลกแฟชั่น เดินทางไป ในยุโรปและอังกฤษนะครับไปร่วมงานการจัดการแสดงแฟชั่นแล้วก็กลับมาที่ ประเทศของตนเอง หลังจากนั้นก็ตรวจพบว่าเป็นโรคไวรัส โควิด สิบเก้า นะฮะก็ต้องนอนพักรักษาตัวซึ่ง ก็ช็อกโลกช็อก วงการ ไป ค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันว่าระดับผู้นำระดับผู้ที่ มีเงิน เป็น บุคคลเรียกว่าอยู่ใน สังคมไฮโซสังคมชั้นสูงเนี่ยนะครับก็ไม่มีข้อยกเว้นที่จะ ถูก เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะฮะที่จะ ทำให้ เจ็บป่วย คงจะต้องติดตามสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า กันไปอย่างนี้ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย เชื่อแน่เหลือเกินว่าน่าจะใช้เวลาอยู่หลายเดือน เพราะฉะนั้นณเวลานี้เราคงจะต้องพยายามระมัดระวัง หลีกเลี่ยงที่จะไปในแหล่งชุมชน ไปในสถานที่ที่มีคนเป็นจำนวนมาก และถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรที่จะผูกแมสปิดปากปิดจมูก แล้วก็ไม่ ไอไม่จามหรือมีสารคัดหลั่งมาเปื้อนมือนะฮะไปหยิบจับ สิ่งของต่างๆรวมถึงการพยายามล้างมือบ่อยๆการล้างมือด้วยเจลล้างมือนะฮะก็จะช่วยได้ อีกระดับหนึ่งในการที่จะยับยั้ง เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ เพราะนั้น นอกเหนือจากการ ไม่ไปในที่สาธารณะแล้วนะฮะเราก็คงจะต้องมาดูแลเรื่องของสุขภาพเราในการที่จะ ไม่ให้เจ็บป่วยนะฮะหาอาหารที่สะอาดนะครับหาเครื่องดื่มหาสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเองทั้งในแง่ของอาหารเสริมหรือว่า อาหารที่จะเป็นไปในทางยา นะฮะ ก็คงจะต้องปฏิบัติตัวกันให้เคร่งครัดในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้ ลาทุกท่านไปเท่านี้ครับพบกันในโอกาสต่อๆไปครับสวัสดีครับ